ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่คลิปนี้นะครับ ซีรีส์ของ Garmin นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราแนะนำรุ่นเริ่มต้นไปแล้วนะ คลิปนี้มาเจอกับซีรีส์ Forerunner นะครับ แล้วพบกับน้องกันคนเดิมครับ สวัสดีครับน้องกัน
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ อ่ะ ต่อเลยครับน้องกันมีรุ่นไหนของ
ได้ครับ
Garmin Forerunner ที่แนะนำบ้างแล้วก็มันเหมาะกับใครบ้างครับในแต่ละรุ่นครับ
โอเคครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับตระกูลซีรีส์ Forerunner ก็เป็นรุ่นยอดนิยมของนักวิ่ง
อืม
นะครับสำหรับของ Garmin อยู่แล้วเนอะก็เรามีรุ่นแรกสุดครับ ก็คือชื่อรุ่นว่า Forerunner 55 ครับเป็น
อันนี้เป็นน้องเล็ก
เป็นน้องเป็นน้องเล็กสุดใช่ครับ แล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วย ต้องบอกว่าในตระกูลเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะวิ่งได้อย่างเดียว
ครับ
ในรุ่นเริ่มต้นของ Garmin นะวิ่งได้อย่างเดียว
อืม
แต่ตอนนี้อย่างตัวของ Forerunner 55 เนี่ยสามารถใส่วิ่งได้แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่นการปั่นจักรยาน พวกนี้หรือการว่ายน้ำในสระได้ด้วย
อืม อ๋อ
เพิ่มเติมเข้ามาคือไม่ได้สามารถแค่วิ่งได้อย่างเดียวครับผมแต่ก็เป็นรุ่นที่เหมาะกับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
โอเค อ่าเพราะว่าราคาไม่สูงมากนะ
แล้วก็ ใช่ใช้ budget ไม่สูงมากนะในการเริ่มต้นมีนาฬิกาวิ่งเรือนแรกครับผม
อ่า นะครับ ใครเริ่มต้นวิ่งประมาณ 6,790นะ
อ่า6,700 ครับผมอ่าแล้วก็ถัดมาตัวของ
โอเคถัดมา
Forerunner 55 ก็จะเป็นในตัวของอ่า245
อืม
ครับปัจจุบันก็จะเป็น 245 แล้วก็มีรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดก็คือในตัวของ
อ่า
255
อ่าสองห้าห้านี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับผม ใช่ รุ่นใหม่ล่าสุด
จากห้าสิบห้ามาสองห้าห้า
ใช่ครับมาที่ 255
อันนี้เพิ่งออก
เพิ่งออก
โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับผม
นะครับ
แล้วก็ไล่มาอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นตัวรุ่นเล็กสำหรับนักวิ่งนักไตรกีฬาครับผมก็คือในซีรีส์ที่เป็นตระกูล
อืม
745 เป็นซีรีส์ 7 เป็นซีรีส์
เจ็ดสี่ห้า
7 ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของฟีเจอร์สำหรับการเล่นไตรกีฬาเข้ามาครับผม
โอเคก็คือมันมีเรื่องการเข้า transition
อ่าถูกต้องใช่ครับ
ถูกไหมเข้า transition ตอนที่เปลี่ยนกีฬา
อ่าสามารถทำกีฬาสามสามอย่างต่อเนื่องกันได้ว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องมาเข้าโหมดใหม่
จาก โอเค อืม อ่า
อ่าครับผมแล้วก็มันจะเริ่มวัดเรียกว่าวัดเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยละเอียดมากขึ้น
อ่า โอเคครับก็คือเป็นเริ่มต้นคนที่เล่น
ครับผมแล้วก็
endurance
ครับ
training เยอะขึ้นแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับเล่น endurance sport เยอะขึ้นนะ
อ่าแล้วก็รุ่นพี่ใหญ่สุดครับก็คือในตัวของอ่า945 แล้วก็รุ่นใหม่สุดที่เพิ่งวางจำหน่ายออกมาก็คือตัวของ 955 นั่นเองครับผม
อ่าอันนี้ อันนี้เก้าสี่
ใช่ครับ
อันนี้เก้าห้าห้า
955 ครับผมก็
โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่สุดของอ่าในตระกูล Forerunner ครับก็คือใส่ทุกอย่างเข้ามาเลยทั้งเรื่องของโหมดออกกำลังกายฟีเจอร์ในการฝึกซ้อม แล้วก็เรื่องของแผนที่ด้วยครับที่เป็นจุดเด่นของมัน
อืม ถ้าให้สรุปคือ 55 เนี่ย คนเริ่มต้น
เริ่มต้นเลยเป็นนาฬิกาวิ่งเรือนแรกอ่าใช่
เป็นนักวิ่งบอก อยากมาวิ่งนาฬิกาวิ่งเดือนแรกคือ Forerunner 55
55 ใช่ครับ
ถ้ามีbudget หน่อยวิ่งมาแล้วสักพักหนึ่งอยากได้ความ
อ่าขยับมาหน่อย
tracking ที่ละเอียดมากขึ้น
ใช่ครับ
ให้ไป 245 แต่ไม่มีแล้วเป็น 255 แล้ว
ใช่เป็น 255 ครับผมอ่า
โอเค ถ้าอยากจะขยับไปเล่นไตรกีฬาแล้วอยาก challenge ตัวเองมากขึ้น
ไปกีฬาก็จะมี
ก็มี 745
745 อาจจะเป็นระยะสั้นหน่อย อาจจะไม่ได้มีวางแผนว่าไม่ได้ไประยะไกล
อืม
หรือว่าถ้าสมมุติจะจัดเต็มเลย ฝึกซ้อมจัดเต็มเลยก็ไปที่ 955 ได้เลยครับผม
อ่าโอเคนะครับ ก็น่าจะได้ ครบถ้วนนะสำหรับตัว Forerunner Series นะครับที่ Garmin นะครับ ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้สนใจ Garmin Forerunner ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ มาที่ Garmin by GIS Siam Square One หรือที่ที่ไหนนะอีกที่สาขาใหม่
อ่า Seacon Square ชั้นหนึ่งครับผม
โอเค Seacon Square ชั้น 1 ศรีนครินทร์นะครับ
ศรีนครินทร์ชั้นหนึ่ง
ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งมาดูสินค้ามาลองกันก่อนได้นะถ้าสนใจรุ่นไหนนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็แวะมาได้ที่นี่ แล้วก็บัตรเครดิต KTC นะครับผ่อนชำระ 0%พร้อมรับกระเป๋าเอ่ออเนกประสงค์ไปด้วยอีกหนึ่งใบนะครับ ก็อย่าลืมทวงกับพนักงานที่ร้านล่ะ คลิปนี้เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันเป็นซีรีส์ Instinct
Instinct ครับ
ว่ามีรุ่นไหนบ้างและมันเหมาะกับใครบ้างนะครับ
อืม
ผมและลาไปแล้ว สวัสดีครับ